เบอร์ชื่อเสียงเด่นดัง สติปัญญาดี มีความเป็นนักปราชญ์ น้ำมันพรายนะครับ ผมก้องเบอร์มงคลนะครับ วันนี้นะครับแนะนำความหมายของเบอร์มงคล เจ็ดตัวท้ายนะครับ เบอร์สามสองเก้า หนึ่งห้าหนึ่งเก้านะครับ เบอร์นี้นะครับมีเรื่องชื่อเสียงเด่นดังนะครับ มีความเป็นนักปราชญ์นะครับ รู้ลึกรู้จริง เด่นดังมีชื่อเสียงในเรื่องของความรู้นะครับ เก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้า เป็นกลุ่มเลขให้เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้มีองค์ความรู้ที่ยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอดนะครับ สามสองนะครับ ดึงดูดคนเข้าหาทุกเพศทุกวัยนะครับ ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ เมตตา เมตตามหาเสน่ห์นะครับ ต่างกันนะครับกับเลขสองสี่ เพราะว่าเลขสามสองนะครับ ให้เรื่องเมตตามหาเสน่ห์ แต่เลขสองสี่ให้เรื่องเมตตามหานิยมนะครับ สองเก้าให้เรื่องพลัง เจรจาดีนะครับ มีเสน่ห์ด้านวาจาวาทศิลป์นะครับ เกี่ยวข้องกับของสวยงาม ศิลปินศิลปะใช้ได้ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ เก้าหนึ่ง ก็คือเรื่องชื่อเสียงเด่นดังภาวะผู้นำนะครับ อย่างเช่นขออนุญาตเอ่ยนะครับ เรื่องของโควิด โควิดก็ยังเป็นโควิด สิบเก้า ซึ่งดังไปทั่วโลกและก็พรากชีวิตของ คนเราไปหลายคนนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตานะครับ ให้เรื่องของสติปัญญานะครับ ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน เพราะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะครับ ใช้ได้นะครับกับเรื่องของ ครูบาอาจารย์ก็ดี นิสิตนักศึกษานักเรียนก็ดีนะครับ และหนึ่งเก้าก็อธิบายไปแล้วนะครับ ก็คือเลขที่ให้เรื่องของชื่อเสียงเด่นดัง ชื่อเสียงเด่นดัง มีอำนาจบารมีนะครับ เบอร์นี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนึ่ง เรื่องของคนที่ต้องใช้เรื่องของเสน่ห์เมตตานะครับ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ เรื่องของ ผู้ใหญ่เอ็นดู ต้องใช้เรื่องของการเรียนรู้นะครับ ความเป็นนักปราชญ์ที่ต้องคอยใช้ความรู้นี้ถ่ายทอดให้กับผู้อื่นนะครับ สามสองเก้า นะครับ ผมเคยให้พี่เขาไปที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ที่เขาทำอาชีพหมอนวดนะครับ จากแต่ก่อนโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ ใช้ชีวิตแบบห่อเหี่ยวนะครับ แห้งเฉา กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับ ต้อง ใช้ไม้ปัดอะครับ เพราะว่าเสน่ห์แรงมาก สามสองให้เรื่องเสน่ห์ สองเก้าให้เรื่องเสน่ห์นะครับ คำว่าเสน่ห์นะครับ มีสองประเภทที่จะดึงมาอย่างเห็นชัดหนึ่งคือคนเข้าหาเรา แล้วก็เรื่องของการเงินนะครับ จะเอาเรื่องของเสน่ห์แบบเงินเข้าหาเราโดยที่ไม่มีคนมา มันก็ไม่ได้ เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าของคนนะครับ แล้วก็เบอร์นี้นะครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ทำงานราชการนะครับ เพราะว่ามีเลขหนึ่งห้าก็จะให้รายละเอียดในเรื่องของผู้ใหญ่ส่งเสริม ผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตา ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่นะครับ ศูนย์ หก สี่ สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ พดุงศักดิ์หกสามเก้า สำหรับผมก้องเบอร์สำหรับผมก้องเบอร์มงคลขออนุญาตแนะนำนะครับ ความหมายของเบอร์ สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ไว้เพียงเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าเบอร์นี้จะอยู่กับผู้ที่เหมาะสมภายในเร็ววันนะครับ ขอบคุณมากครับ